วันนี้ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาเยี่ยมนะครับเลยพามาอัปเดตผักหวานป่าคู่ไม้แดงมันเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ต้นนี้ต้นที่เห็นนะครับ อายุประมาณสามปีนะครับ ปลูกคู่กับผักหวานป่านะครับ ผมก็ปลูก เกือบจะไล่เลี่ยกันนะครับ คนละเดือน ผม ใช้เม็ดมาเสียบเอานะครับ คือปลูกต้นไม้แดงไว้ก่อนแล้วนะครับ ประมาณสักเดือน แล้วก็เอาเม็ดเพาะเป็นถั่วงอกแล้วเอามาเสียบนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้นะครับ อายุประมาณสามปีนะครับ
ครับ
ครับผม ก็ ปลูกตามแดนนะครับ
มีการดูแลการจัดการยังไงบ้างครับพี่
การดูแลจัดการนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมปลูกครั้งเดียวก็รดน้ำประมาณสองครั้งนะครับ ที่จำได้นะครับ แล้วช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จก็ มาพรวนดินสักหน่อยนะครับ ใส่ขี้วัวแล้วก็เอาฟาง ปิดโคนให้เขาช่วยรักษาความชื้นให้เขานะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ปล่อยก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่เคยมาดูแล
อืม
แต่ผมยังไม่ได้มาเด็ดยอดนะครับ ผมเอาไว้ให้ต้นเขาสูงก่อน ให้ต้นเขาโตก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปเด็ดไปกินนะครับ ครับผม
ครับแล้วช่วงที่พี่ปลูกในต้องเป็นฤดูฝนฤดูแล้งอะไรอย่างนี้
อืม ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ ผมได้กล้ามาช่วงไหน ผมก็ปลูกช่วงนั้น
ครับ
แล้วแต่โอกาสและเวลาว่างนะครับ
ครับ
ส่วนเมล็ดผักหวานป่าเขาก็จะออกปีละครั้งนะครับ ต้องต้องดูช่วงเขาด้วยว่าเขาออกช่วงไหน แล้วเราค่อยเอามาเสียบที่หลังก็ได้ตามหลังครับ ครับ หรือจะเพาะคู่กันก็ได้ครับ
อืม
กับไม้แดงครับ ที่เคยปลูกคู่กับไม้ป่าก็มีพวกพยุง พวกยางนานะครับ ก็ปลูกแล้วพยุงกับยางนา ก็การเจริญเติบโตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะสู้ไม้แดงไม่ได้นะครับ เพราะไม้แดงพีคสุดแล้วครับ โตเร็วนะครับ ครับเนี่ยครับ
ครับ ก็เห็นพี่พาไปดูมีอยู่ต้นหนึ่งครับที่โดนแมลงทำลายครับ
อืม ครับ เนี่ยครับ ก็ไม่เจอนะครับ วันนั้นมาว่าจะมาดูผักหวานป่าก็ไม่เจอว่าต้นเออ ต้นผักหวานป่าผมทำไมถึงหักนะครับ โอ้พอมาดูก็จะมีแมลงนะครับ แมลงเจาะ นะครับ ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ แมลงตัวไหนก็ไม่รู้ มันจะเป็นโพรงนะครับ เจาะ พอเจาะแล้วต้นมันก็ตายนะครับ เนี่ยครับ คือโคนนี่นะครับ เนี่ยครับ แต่รากเขายังอยู่ครับ ต้นโคนเขายังอยู่ แต่เขามาเจาะช่วง เกือบกลางๆต้นนะครับ แต่มันตายไปเราก็เสียดาย แต่แต่เขาก็แทงแทงยอดมาใหม่ นะครับ เนี่ย ประมาณเนี้ยครับ เขาไม่ตายครับ นะครับ แต่ผม อยากจะแนะนำ อีกข้อหนึ่งนะครับ การเสียบเม็ดผักหวานป่านะครับไม่ควรจะชิดเกินไปนะครับ เนี่ยผมผมทำแล้วผมรู้สึกว่าเออมันเบียดมันเบียดกันนะครับเราควรจะเสียบมาห่างๆหน่อยก็ได้ครับเวลาเขาโตมาเขาจะได้ไม่เบียดกันเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นอะไรไม่มีผลอะไรนะครับแต่แต่เราไม่เห็นใครไม่เห็นก็รู้สึกอึดอัดนะครับว่ามันเบียดกันเหมือนคนผอมกับคนอ้วนเบียดกัน <laughs> ครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
เออช่วงนี้ช่วงแต่ต้นนี้ โอ้ต้นนี้สิต้องต้นนี้มันสามปีนะครับอายุสามปีแต่ไปโซนนู้นตั้งแต่พยุงใหม่นะครับ มันจะอายุสองปีนะครับแล้วก็มีผัก หวานปลูกคู่ไม้แดงคู่กันไปสลับกับพยุงไอโซนนู้นนะครับ
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะปลูกเป็นริมแดนนะครับริมแดนอันนี้ก็ เป็นที่ของน้องชายนะครับฝั่งนี้ก็ที่ของผมฝั่งนี้ครับ โอเคครับ
โอเคครับ
ความรู้ผักหวานป่าแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ